หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกวาระแรกนะครับผมเองเหลือไม่กี่เหรียญแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกวาระแรกจริงๆนะครับจะต้องเป็นแบบนี้หน้าแบบนี้เท่านั้นนะครับ จะมีอยู่2เนื้อนะครับ ให้ชมก่อนแล้วกันนะฮะก็คือมีออกสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ออกรมดำเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับเปิดให้บูชา 100,000 บาทนี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกวาระแรกจริงๆ ครับยังไม่ผ่านการบูชานะครับยังไม่ผ่านการใช้ เป็นพระเก็บนะครับก็วันนี้ถือโอกาสนำมามอบให้สำหรับผู้ที่มีความศรัทธาในเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่คือ บล็อกแรก วาระแรกนะครับ ของการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อแดงจริงๆนะครับ บอกได้เลยว่าสวยคมทุกมิติ เรียกได้ว่าจีวรเห็นไหมฮะคมคมตัวอักษรอักขระ นะครับเข้มขังมีพลังมากนะครับ ลองดูดวงตาหลวงพ่อนะครับไม่ใช่นูน นะครับเป็นลักษณะเป็นเม็ดตาเลยนะครับเห็นชัดเจนนะครับ ถ้านูนลักษณะแบบนูนจะเหมือนแบบตาดักคูล่านะครับอันนั้นผมไม่เก็บเลยนะครับ ถือว่าไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ และที่มีบ่าเหรียญอีกนะครับจะต้องเป็นบ่าเหรียญในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ยาวๆนะครับ ถ้าแบบตั้งใจทำเป็นบ่าเหรียญขึ้นมานูนเด่นนะครับ <coughs> แบบนั้นก็ไม่ควรเก็บนะครับ ใครอยากส่ององค์จริงมาได้เลยครับ จะเห็นได้ว่าเหรียญแท้ๆรุ่นแรกแท้ๆนั้น มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ บอกได้เลยว่าสวยสุดๆนะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกวาระแรกเห็นไหมครับเห็นเม็ดตาเห็นดวงตานะครับถ้าเป็นที่ถอดพิมพ์นะฮะเขาจะเป็นลักษณะเหมือนตาปนๆนะฮะเป็นตาแบบปนๆยาวเลยนะฮะเหมือนตาแบบ ไม่ดูแล้วไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ต้องมีเส้นนี้สำคัญนะฮะเส้นนี้ก็สำคัญนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าคมทุกมิติดูจีวรตรงนี้ครับ เป็นริ้วคมๆเลยนะครับ ดูอักขระฟอนต์ครับโอ้โห ไม่ธรรมดาผมบอกได้เลยว่า คมชัดทุกมิตินะครับเห็นไหมฮะตัวอักษรนี่ขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ ดูดวงตาของหลวงพ่อครับมีมิติมากๆ ด้านหลังส่วนใหญ่ขอบก็จะมีเนื้อปิ้นเกินนะครับ ขอบมีเนื้อเกิน ตรงนี้เรียกว่า เป็นเสื้อเกาะเพชรบุรีนะครับเห็นไหมฮะตัวยัน มีการต่อยันชัดเจน นี่เป็นบล็อกแกะนะครับ ส่วนใหญ่จะพบตรงนี้นะฮะเป็นตำหนิเกือบทุกองค์เลยนะฮะที่มีนะครับที่เป็นรุ่นแรกวาระแรกจริงๆนะครับ เห็นไหมครับนี่คือยันนะครับการแกะเห็นไหมครับเขาไม่ได้แบบมนเลยนะครับ เขาเรียกว่ามีมิติของความสูงต่ำ ยันนะครับ ดูด้านหน้าครับ ที่ผมบอกนะฮะตรงนี้นะครับ จะต้องมีตุ่ม ชัดๆเลยนะฮะ เม็ดหนึ่งเลยข้างในหูนะครับ ตรงหูนี่ก็จะมีเส้นขีดคมๆนะครับ ตรงบ่า ผมไหมฮะบอกได้เลยว่าชัดเจนมากนะครับ เห็นไหมครับ ดูความชัดของการแกะ อักษรนะครับ สวยงามครับ ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกวาระแรกนะครับ น่าจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไปดูเหรียญที่2ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่2นะครับ A02 หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรุ่นแรกวาระแรกนะครับด้านหน้าด้านหลัง วันนี้จัดมา5เหรียญนะครับ ไปดูเหรียญที่3ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่3นะครับ A03 ครับด้านหน้าด้านหลัง เหรียญที่4ครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เสื้อเกาะ กำแพงเพชรนะครับ เสื้อเกาะเพชรบุรีนะครับขอประทานอภัย ไปกำแพงเพชรซะละเสื้อเกาะเพชรบุรีนะครับ ก็แดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เหรียญที่5นะครับเหรียญนี้นะครับ อันนี้ออกลมดำนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ส่วนใหญ่ขอบด้านข้างจะปิ้นทุกเหรียญนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบในส่วนของเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังกันบ้างนะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระ หลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ